Frederick has been flatting all of these sorts of hands all.
สวัสดีคร
สวัสดีครั
บัยินดีต้อนรับเข้าสู่ PokerTube ที่ผิดไทยแลนด์
บยินดีต้อนรับเข้าสู่ PokerTube Thailand นะครับมาอยู่กับพวกเราเป็นคลิปภาคนะครับหา
คลิปพากย์โป๊กเกอร์ที่ดีที่สุดในโลกตอนนี้
จักรวาลเลยครับ
ในจักรวาลตอนนี้
ครับ
จักรวาลของพวกเราสองคน
<laughs> ครับผมโอเคครับวันนี้เราจะพาไปดูเหนือฟ้ายังมีฟ้า
เหนือปากกายังมีกระดาษ
เหนือ ก็มีลำปาง
เชียงรายยังมีเชียงใหม่นั่นแหละ
โอเค
ที่
นะครับผม
เราคุยวันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาชมคลิปอะไรต่อไปนั้น ไปดูกันเลย
ไปดูกันเล ย เอาล่ะครับผมมาที่
ไอ้ยาเปิดมาเจอเอเดอีกแล้ว
ครับผม Pocket Eight ของเจมส์ครับเจอกับเฟรดิกฮะ
เฟรดิกที่
เอา
ก็มาดิก็มาดิ
ฟอบมาติดเซต9ครับเอาแล้ว
ก็มาดิก็มาดิเอเดก็มาดิ เฟรดิกครับมี 99 ไม่ใช่ 99 ครับ pocket 9 แต่ว่ามี flop เป็น 9 ก็จะเรียกว่าเซต9 นั่นเอง
ครับ คือตอนนี้นะพูดจริงๆว่า Pocket Eight ของเจมก็คือลากไปเรื่อยครับ
ใช่เพราะว่าไม่รู้ไงว่าเฟรดิกมีอะไรไง
ครับผม
เฟรดิกบอกผมเซตไปแล้วคุณ
แล้วเจมเนี่ย stack น้อยกว่าด้วยครับมีอยู่32ล้านครับเฟรดิกมี77ล้าน
bet bet มา8.5 ล้านครับผมก็ประมาณ1 ใน 4ของ pot
ครับ
ก็โยนหินถามทางไปก่อน
โยนทำทางครับ
อย่าเล่นอย่า bet ใหญ่นะเขาปิว
ครับผมมีความเป็นล็อกเกอร์นะ
ใช่เพราะว่ามันเป็นสี่เหลี่ยมเป็นเอาไว้แบบตู้ไว้เปิด
หัวทองผมยาวมาเลย ไม่ใช่อันนั้นมันตู้ล็อกเกอร์นะครับ
ไม่ใช่เหรอ เฟรดิกถ้าเป็นผม
เอาละครับ
call เนียน
ยังไงครับเรามาดู action นะครับ hand นี้ให้ดู action นะเอา
call เนียน แบบไลค์กับนักลุ้น
ครับผมเอาละครับเหมือนว่ามาลุ้นฝัดลุ้น straight หรือเปล่าแล้วตกมาเอา
อ้าว
ตกมาเป็น set eight ของเจมแทนครับทีนี้
อ้าว เมื่อ กี้เห็นหลอดเปอร์เซ็นต์ป่ะ
ครับ
งูดิน
เหมือนเริ่มมีชีพจรขึ้นมาแล้วครับตอนนี้
โอ้โหขึ้นมา 98% ที่จะ winning ครับ
เอาละครับเดี๋ยวเรามาสังเกต
แล้วเจมคือ เมื่อกี้คือทำเป็นแบบว่า bet หยอดคราวนี้ก็ตรงต้องทำเหมือนเดิมครับ
เอาละครับผม
จัดมาเท่าไหร่เสียไหมทำเหมือนเดิม
เอามาครับยัดมา10ล้านครับ
1 ใน 4เหมือนเดิมครับผมยัดน้อยๆแต่ยัดนานๆ
เดี๋ยวเรามาดูครับว่าเฟรนดิกจะแค่ call เนียนไปอีกรอบหรือว่าจะเริ่ม action กลับมานะครับตอนนี้
เฟนดิกตอนนี้ผมว่าเขาต้อง raise ถ้าให้ผมเดาเพราะว่าเหมือนว่าเฮ้ยเจมเขาคู่เอ็ดแล้วใช่ไหมผม
ครับ
raise หา value ก่อนแล้วดูเจมจะเล่นหรือเปล่าอะไรอย่างงี้
ครับผม ครับ
ยังไงเฟนดิกหรือเสียบหรือจะเอา in ใส่เลยแต่อันนี้มันดูใหญ่ไปหน่อย
ครับ
มันดูจะเหมือนพวก6 8 6อะไรอย่างงี้มากกว่าเฮ้ย
เฮ้ยมีคิดโอ้โหนี่มันฮอลลีวูดจัดเลยครับผม
โอ้ time bank เฮ้ยหรือว่าเขาจะคิดว่าเจมเป็นเอ็ดเอ็ดหรือเปล่า
เฮ้ยขนาดนั้นเลยเหรอ
แบบขอคิดนิดนึงโดนเอ็ดป่าวะอะไรอย่างงี้
เฮ้ยเฮ้ย เอาว่าผมว่าเขาฮอลลีวูดอยู่นะคุณตัวตัง
ผมว่าเขาคิดช็อตเนี้ยเขาต้อง call เฉยเพราะถ้าเขาคิดหนักแล้วเขา raise ใส่เนี่ย มันแปลกๆ
โอ้โหครับผมเอาแล้วครับกลายเป็นแบบว่า
คิดนานช็อต all in
อ๋อแล้วคุณดูครับคือเหลือแค่5คนเท่านั้นนะครับจาก530คนครับ
ใช่
Final Table นะฮะ
ใช่ เมื่อกี้เฟรดิกบอก all in แล้ว
แล้วเขา snap call เลยโอ้โหแล้วเปิดมา
ใช่เจมหงายไพ่อย่างนี้เลยฟึบเกมแบบมันฟึบคอ
เรามาดูปาฏิหาริย์ครับผมว่าริเวอร์จะตก9ให้1เอาหรือเปล่า
อย่านะ 2%
มาดูกันที่ริเวอร์ครับตอนนี้
หนึ่งเอาเท่านั้นหนึ่งเอาเท่านั้น
ผมชอบเชียร์มวยรองนะหวังให้เข้า9นะ
ยังไง ยังไม่เอาเกมหมดเลยนะเขาเก้าอ่ะ
เข้า9 นี่คือแบบพลิกแล้วพลิกอีกเป็นกล้วยปิ้งเลยฮะ
<laughs> พิงเลย แล้วเราจิกหรือเปล่า
ริเวอร์ออกมาเป็น9 9 9 9 9โอ้โห
เราจิกหรือเปล่า ควีนมันเกินไปคุณจะมาแช่งให้เข้าเก้ามันก็เกินไป
ครับ ก็จบเลยครับกลายเป็นเจมขึ้นมาเป็น chip lead 95ล้านเลยครับผม
อย่างน้อยเฟรดิกก็ไม่หมด
ไม่หมดครับยังเหลือทำทุนอีกนิดนึงนะฮะ
ไปเล่นต่อได้ใช่
โอ้โห
คุณจะมาเชียร์ให้เข้าเก้ามันก็น่าเกลียดเกินอุตส่าห์คู่เห็นแล้วคุณบ้าหรือเปล่า
นะครับผมก็นะฮะขนาดเราเซตบนมือโอกาสมันยากนะ
ใช่
ยังโดน overset ตรง turn อีก
โบ๊ะเอ็ด
หนักกว่าเดิมอีกครับเป็นคุณหมอแม้ 99ก็ฝากไว้ถามเพื่อนๆนะครับถ้าเราเป็นคู่9บนมือเราจะเล่นยังไงนะครับแล้วตรง
ขี้แตกเลย ไม่หมอครับ
turn เราจะ all in หรือว่าเราจะหมอบ
ใช่ผมว่าถ้าเป็นผมผมจะ raise ไปก่อน
<laughs>
แต่เฟรดิกทำไมคิดนานเอาอินนี่แก
นะครับ
snap เลยนี่ไง
นะครับใช่ครับเหมือนเดิมครับฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามพวกเรา2คนนะครับอยากดูคลิปสนุกๆแบบนี้ติดตามพวกเราไว้ครับผมแล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้าครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับผม
สวัสดีครับ
เพื่อนๆสามารถทักทายสอบถามข้อมูลพูดคุยเล่นกันได้นะครับผมที่ @pokertubeth นะครับผม
เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆ ถ้าชอบฝากกดไลค์และขออีกสักคนละหนึ่งคลิกที่ปุ่ม Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราได้ทำคลิปสนุกๆให้เพื่อนๆรับชมกันต่อไป ฝากติดตามกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ